สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้จะพามาชม และมาอัปเดตเบิ่ง ต้นเขียวแต่ว่าแม่เพิ่นด่าง บัดทีนี้มื้อนั้นผมเปลี่ยนรากกระถางเพิ่นเนาะก็คงจะจำได้ไอ้ตอนที่ผมเปลี่ยนกระถางนะครับผมพี่น้องต้นนี้แหละครับผม ตอนที่เปลี่ยนกระถางนั่นก็เจอไข่เพิ่นเนาะครับผม ประมาณห้าใบครับผมวันนั้นครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องเพิ่นเริ่มงอกแล้วผ่านมา ผ่านมาได้สิบกว่าวันครับผมเพิ่นก็เริ่มงอกแล้วครับผมจะมาให้เบิ่งชมเบิ่ง นี่ครับ เพิ่นเริ่มงอกแล้วก็ ยังได้รุ่นต่ออยู่ครับผมเพราะว่าใบเพิ่นยังบ่ทันกลางครับผม แต่ว่าถ้าสังเกตเบิ่งใกล้ๆก็จะมี จุดขาวๆน้อยๆแทรกอยู่ครับผมตรง ตรงใบเพิ่นเนาะเพราะว่า ต้องสังเกตใกล้ๆครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าให้เห็นรายละเอียดเดี๋ยวผมจะ มาอัปเดตให้เบิ่งทีนึงเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็จะตัดภาพมาอัปเดตให้เบิ่งต้นที่ หลังจากเมื่อวานนี้ผมถ่ายทำ เกี่ยวกับ หน่อที่เกิดจากต้นเขียวเนาะ ก็คือจะมาพิสูจน์ให้เบิ่งเลยครับผม ว่ามันจะมีใบลาย ใบด่าง บอต้องอัปเดตให้มาเบิ่งมาชมไปพร้อมกันเลยพี่น้องนี่ครับ ปรากฏว่า ใบเพิ่นกลางออกมาครับพี่น้องเอ้ยครับด่างดีครับพี่น้องอันนี้คือ มาอัปเดตมาให้ชมเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวบ่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นรายละเอียดคือผมบ่ครับผม นี่ครับมันจะมี ความด่างแทรกอยู่ข้างในใบเพิ่นนะครับผม ต้องให้โฟกัสจังหน่อยเนาะนี่ครับ เพราะว่าใบเพิ่นยังอ่อนอยู่ไหมครับผม ก็ ก็เลยแบบมันจะเลยเป็นสีพื้นๆที่แบบ ความด่าง ก็มีพอสมควรครับผมกระจายอยู่ตามใบครับผมนี่ครับ อันนี้คือผมจะมาสรุปให้ฟังว่า จากต้นแม่ที่เพิ่นเขียวเนาะพี่น้องแต่ว่าต้องมีเชื้อด่างนะครับพี่น้อง จากต้นแม่ที่เพิ่นเขียว เมื่อเพิ่นงอกแล้วเรามารุ่นแม้กระทั่งไข่ นี่ครับพอสามวันผ่านไปไวเหมือนโกหกเนาะพี่น้องก็จะมาให้เบิ่งใบที่เพิ่นงอก กลาง ใบออกมาแล้วครับผม นี่ครับ กระถางนี่ที่ผม ให้ชมมันก่อนเนาะครับผมก็จะเห็นว่ามีความด่างเกิดขึ้นครับผม แต่ว่าอีกต้นหนึ่งนั่นผมทำการขายออกไปแล้วพี่น้อง ทั้งหมดจะมีห้า ต้นเนาะ แต่ว่าอีกต้นหนึ่งยังบ่ทันกลางนี่ครับ ก็มีความลายก้านมันลายครับผมมีด่างแน่นอนครับผมแต่ว่าอีกต้นหนึ่งรุดเขียวครับพี่น้อง นี่ครับรุดเขียวเลยครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งผมแยกออกมาครับผมต้นหนึ่งแยกออกมาแล้วครับผม แล้วก็จะทำ แยกออกมาแล้วก็จะทำการส่งให้ลูกค้าครับต้นนี้ นี่ครับ ด่างครับผมต้นนี้ด่างแล้วก็สวยงามพร้อมครับผม นี่ครับเห็นบ่ครับ ที่สามต้นนี้มีลูกค้าจองไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ครับที่เพิ่นเห็นเป็นด่างครับผม เพิ่นบ่ซีเรียสเรื่องแม่เขียวหรือว่าแม่ด่าง เพราะว่าจังไงกันใดก็มีเชื้อสายของ ความด่างอยู่แล้วครับผมแล้วก็ด่างให้เห็นพร้อม แต่ว่าต้นเขียวนั่นจะเก็บไว้เองครับผมนี่ครับไปรุ่นต่อไปครับผม อันนี้ก็คือเอาไว้ตั้งแม่ต่อไปเนาะ สำหรับต้นเขียวนี่ก็ประเด็นดราม่าจะร้ายครับพี่น้องประเด็นดราม่าว่า เป็นบอนเขียวเป็น บอนที่บ่น่าปลูกแต่ที่จริงแล้วเพิ่นถ้าเพิ่นมีเชื้อด่างพี่น้องปลูกเลยครับผม จังไดจังไดก็ได้กับลูกกับ หลานเพิ่นแน่นอนครับผม นี่ครับ จะมีความด่างอยู่เล็กน้อยครับผมใบนี้ครับผม ก็จะเห็นว่า ความด่างพวกนั้นก็จะแทรกอยู่นี่ครับ นี่ครับเห็นบ่ครับผมเป็นสีเทา เบิ่งในโทรศัพท์กะ เบิ่งในคลิปก็อาจจะบ่เห็นรายละเอียดปานใดครับผมแต่ว่าเห็นเบิ่งตัวจริงแล้วเลยจะเห็นของความ แตกต่างความด่างของเพิ่นเนาะพี่น้องก็จะมีด่างแทรกอยู่ตามใบครับผมนี่ครับ นี่ครับความด่างเพิ่นก็จะมีแทรกอยู่แต่ว่าเป็นด่างน้อยครับผม ด่างน้อยแต่ด่างนะเนาะครับผมนี่ครับภาษาเล่นเพิ่นด่างน้อยแต่ด่างนะเนาะครับนี่ครับ มันจะมีสีเป็นขึ้นจากสีทองทองครับแทรกอยู่ตามใบจังซี่ครับผม อันนี้คือลักษณะการเบิ่งใบเพิ่น ตอนที่เรา อันนี้คือเบิ่งลักษณะของใบเพิ่นตอนที่มันยังบ่บ่ด่างเนาะก็คือให้สังเกตเบิ่งใบเพิ่นก็จะมีสีทองเคลือบอยู่ครับผม เป็นสีเหลืองๆทองอ่อนๆ เคลือบอยู่ตามใบครับเมื่อกระทบแสงก็ออกเหลืองๆอ่อนๆครับผม นี่คือจะมาให้เบิ่ง รายละเอียดเพิ่นครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นเขียวอื่นๆครับผมเปรียบเทียบเบิ่งเนาะ ต้นเขียวอื่นๆนั่นผมค่อนข้างที่จะมีหลายครับผมพี่น้องอันนี้คือผมเลี้ยงไว้เองครับผม จะบ่ค่อยบอกไผปานใดครับผมเพราะว่า เพิ่นจะให้ราคาที่ถูกมากเลยครับผม เพราะว่าเพิ่นบ่มีความลายความด่างอย่างเนาะครับผม แต่ที่จริงแล้วเราไปสามารถรุ่นเอาเองได้พี่น้อง ผมมีต้นเขียวๆอยู่นี่เป็นเป็นสิบกว่าต้นผมเลยครับพี่น้องอันนี้คือต้องรุ่นไปเรื่อยแล้วก็เลี้ยงไว้ให้มันเจริญเติบโตให้ใหญ่แล้วก็ ค่อยรุ่นลูกเพิ่นเนาะครับผมผมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง ต้นที่เพิ่นใหญ่สักประมาณสักพักแล้วครับผมนี่เป็น นี่ก็คือ ที่บอนกระดาษด่างแต่ว่าต้นเพิ่นใบเขียวอีกต้นนึงครับผมพี่น้อง ก็จะเห็นรายละเอียดว่าเพิ่นจะบ่มีความด่างเลยเนาะพี่น้อง นี่ครับ เลยก็เป็นต้นน้อยเพิ่นที่เป็นต้นเขียว นี่ครับรองลงมาเนาะครับผม แล้วก็จะเป็นอีกต้นนึงที่เพิ่นด่าง แต่ว่าออกเขียวหลายครับพี่น้องนี่ครับบางทีอาจจะย้อนแสงเนาะอาจจะบ่เห็นชัดเจนปานใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง นี่ครับ ก็จะเห็นว่ามีความด่างแทรกอยู่ในความเขียวของเพื่อนนั่นครับผม นี่ครับความด่างกับบัวลายปานใดแต่ว่าค่อนข้างที่จะโตเร็วครับผมพอดีของเพื่อนเนาะพี่น้อง ต้นที่ใบเขียว หลายๆอย่างซี่ก็ สำหรับมือใหม่จะแนะนำอย่างซี่เลยครับผม แต่ว่านี่คือจะมาให้เบิ่งถึงความคอดีของเพิ่นก็คือต้นเพิ่นจะใหญ่เร็วพี่น้องและก็ดูแลรักษาง่ายครับผม โดนแสงโดนหยังจะจะบ่ค่อยไหม้ง่ายปานใดแต่ว่า กะ บางคนเพิ่นกะบ่ค่อยมักเนาะบ่ค่อยนิยมปานใดแต่ก็บ่เป็นหยังครับผม เราเลี้ยงให้ฟอร์มมันสวยๆใหญ่ๆกะ บางที มีคนสนใจเราก็ขายไปในราคาที่มิตรภาพได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาให้เบิ่งลักษณะใบมันได้ครับผมนี่ครับคือบอนเขียวครับผมพี่น้อง บอนเขียวนั่นจะมี แต่ว่าหู ก้านใบเพิ่นนั่นจะ ชิดกันครับผมเห็นบ่ครับผม เนี่ยจะบ่ห่าง จะบ่ห่างกันคือจังบอนกระดาษด่างครับผม นี่ครับ ให้เบิ่งครับใบเพิ่นครับผมนี่ครับ อันนี้จะเป็นตัววีครับผมนี่ครับ แต่ว่า บอนเขียวนั่นจะชิดกันเลยครับจะให้เบิ่งลักษณะของใบเพิ่นครับผมเดี๋ยวผมจะทำการตัดแล้วก็มาเปรียบเทียบเบิ่งเพราะว่า กระถางค่อนข้างที่จะหนักครับผม จะบ่ค่อย เห็นลักษณะที่แตกต่างตัวนี้จะมีลักษณะกลมครับผมนี่ครับเห็นบ่ครับผม แต่ว่าสะดือเพิ่นกะ ลึกมากคือกันครับผมนี่ครับลักษณะใบเพิ่นนะครับนี่ครับ ช่วง เว้าจังซี่ครับผมแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นตัววีเห็นบ่ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะตัด จากก้านหนึ่งครับผมเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมเบิ่งครับผม เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ บ่สบายใจเนาะ เกี่ยวกับ ต้นบอนกระดาษด่างเดี๋ยวผมจะทำการตัดออกมาเปรียบเทียบเบิ่งครับผมแต่กับลักษณะก้านมันเดี๋ยวผมจะอธิบายไปพร้อมกันเลยครับผม เดี๋ยวตัดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งสดๆเลยครับผม นี่ครับออกมาแล้ว ก็จะเห็นว่าลักษณะก้านเพิ่นก็จะเป็นลายๆเนาะนี่ครับก้านเพิ่นก็บ่คือกันเด้ครับพี่น้อง นี่ครับ ให้เปรียบเทียบเบิ่งครับผมพี่น้อง เนี่ย ใบเพิ่นจะแตกต่างกันพอสมควรครับผมถ้าเราเบิ่งเป็นเนาะ เนี่ยหูเพิ่น ตรงสะดือเพิ่นจะชิดเลยครับผมตรงท้องเนี่ยอันนี้จะเป็นตัววีเด้อพี่น้องครับใบใบเพิ่นใหญ่ๆจะเป็นตัววีเลยครับผมนี่ครับ สะดือเพิ่นก็จะ นี่ครับสะดือเพิ่นจะอยู่จุดตำแหน่งคือกันนะครับผมนี่ครับ นี่ครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว วี นี่ครับ แต่ว่าตัวนี้จะชิดกันเลยครับผมนี่ครับ ถ้ายิ่งใบใหญ่ยิ่งชิดเด้อพี่น้อง ถ้ายิ่งใบใหญ่นั้นยิ่งชิดครับผมนี่ครับ จะเป็นลักษณะ คือจังบอนหูช้างครับผมนี่ครับ แต่ว่าเพิ่นจะบ่มีความด่างเนาะครับผมถ้าเป็นด่างก็มีราคาคือกันครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นบ่มี ด่างนักนิยมนักเล่นเพิ่นก็บ่สนใจครับผมคือปลูกประดับไว้สวยงามซื่อๆครับผม เอาพ่อแม่พี่น้องเนาะครับผม ผมจะขอสรุป คลิปนี้ สำหรับผู้ที่ บ่สบายใจเนาะเกี่ยวกับไปซื้อ ไข่บอนกระดาษด่างไปแล้วก็ ออกมาเป็นต้นเขียวๆคือแบบนี้เนาะครับผมอันนี้ก็คือต้องรุ่นไป ผมก็ตอบบ่ได้ดอกครับว่าใบที่เท่าไหร่ครับผมแต่ว่าบางคนก็ โชคดีเนี่ยก็ใบที่สี่ที่ห้าก็มีความด่างขึ้นมากก็เป็นได้ครับผม หรือว่าจะรอไปจนถึงลูกเพิ่นก็เป็นได้ครับผม นี่ครับ บางที่ก็ด่างไว้ก็บ่เป็นหยังครับผมเพิ่นก็จะ พัฒนาการของเพิ่นไปครับผมตามสภาพเพิ่นเนาะ เราจะต้องรุ่นไปเรื่อยๆครับผมอันนี้ก็อาจจะรุ่นหลอดใหม่เพื่อ ที่จะมีความด่างหลากหลายครับผม นั่นก็คือผมสรุปให้ฟังคร่าวๆเนาะครับผม สำหรับตัวนี้ย่างเข้าเดือนที่สามแล้วครับผมคือรุ่นมายาวนานเนาะครับผมถือว่ารุ่นมายาวนานพอสมควรแล้วก็ เราได้ผลผลิตอยู่ที่เป็นรุ่นลูกเพิ่นอีกทีนึงเนาะครับผม ก็คือเป็นรุ่นหลานของบอนกระดาษด่างที่เป็นต้นแม่ด่างสวยๆครับผม เอาเป็นว่า สรุปก็คือ เราต้องรุ่นยอดใหม่ไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็รุ่นเอาไข่เพิ่นไปเพาะเองอันนี้คือ สำหรับคนบ่ซีเรียสก็คือเราสามารถตั้ง ทำพันธุ์เป็นต้นแม่ได้ครับผมเอาไปลงดินก็ได้พี่น้องจะได้ต้นใหญ่เร็วๆครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งคลิปอีกคลิปนึง คนที่ผมรู้จักอยู่เพิ่นก็ปลูกไว้ตั้งหลายปีแล้วเดี๋ยวผมพาย้อนไปเบิ่งอีกคลิปนึงครับผมเพื่อเป็นการยืนยันอีกคลิปนึงครับผม จะมาให้ชมเบิ่งต้นแม่ที่เพิ่นเขียวเด้อพี่น้องนี่ครับ พอเพิ่นปลูกไปสักพักประมาณ ปีกว่าๆครับผม จะออกลูกออกหน่อมาเป็นนี่ครับต้นด่างเลยครับพี่น้องนี่ครับ ซึ่ง เพิ่นก็อัศจรรย์คือกันครับผมเพิ่นนึกว่าบอนเขียวทีแรกครับผมเพิ่นบ่รู้เนาะ นี่ครับอันนี้คือเป็นการการันตีว่า ถ้าเราปลูกไปนานๆแล้ว เราต้องรุ่นไข่เพิ่นครับผมถ้าไข่เพิ่นออกมาก็เป็นลูกด่างครับผม แต่ว่าสำหรับใบนั่นก็ยังบ่ด่างเนาะพี่น้อง คอยรุ่นต่อไปครับ ในคลิปก็จะเห็นว่าเพิ่นปลูกรวมกันเลยครับผมทั้ง ต้นเขียวต้น ด่างนั่นงอกที่หลังครับพี่น้องก็คือเป็นต้น ของลูกตรงใบเขียวครับพี่น้อง ฉะนั้นมื้อนี้ผมมาเปิดเผย ความลับที่บางคนบ่ค่อยฮู้ครับผมก็คือบางคนอาจจะบ่สบายใจ หรือว่า อาจจะรุ่นไปจนเป็นปีก็ได้ครับผมอันนี้คือคือผมมาเปิดเผยให้ฟังเพื่อความสบายใจเนาะพี่น้องถ้าเพิ่นมีเชื้อด่างจังไดก็ด่างเนาะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนาะครับผมหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ครับท่านผู้ชมทั่วไปผู้ที่สนใจเกี่ยวกับบอนกระดาษด่าง โปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับพี่น้อง ขอขอบคุณสุขุสุคนผู้รับชม เกี่ยวกับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ